าวก็คือตอนที่เราไปพาสถานที่ออกเดทให้ชาวธรรมศาสตร์นะคะอย่าคิดว่ามีน้อยพอเยอะแล้วก็แบบ
ใช่ ใช่แล้ว ใช่มีแพมไปกับยูมิสองคนเนาะ
สนุกมาก ใช่แล้วเทปนั้นก็แบบพิมพ์เธอพลาดแล้วจริงๆแล้วคือเทปนั้นคุณโปรดิวก็จัดให้เราได้ไปวิ่งข้ามสะพานวิศวะ
อืม ใช่ ที่ไม่ ใช่
มีทั้งขี่คอหรือว่า
ขี่คอแบกกันแบบ
แบบใหม่นะคะแบบมีทั้งแบบแล้วตอนนั้นไปวิ่งตรงไหนนะ
วิ่ง
ที่วิ่งกั้นลมหายใจคือ
ก็ลมหายใจสะพานขาวใช่ที่อธิษฐานแล้วจะเป็นจริง
อุโมงค์ไหม ใช่ที่ไหนเป็นจริงก็เพื่อนๆ
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ถ้าอยากจะรู้ก็ลองติดตามดูเทป9กันได้นะคะว่าพวกเรานี่โหดกันแค่ไหนแต่เราก็อดทนเพื่อรายการของเรา
ใช่ ใช่ค่ะแบบเห็นวิ่งไปไปไปมามานึกว่ารอบเดียวจริงๆวิ่งประมาณ3-4รอบได้เหนื่อยมากจริงๆค่ะ
จริงค่ะ จริงค่ะก็แบบเหนื่อยกันมากเล่นหนังอินเดียกัน <laughs> สนุกสนานกันแต่ก็เป็นเทปที่โหดเพราะว่าแบบไปหลายที่แล้วก็แบบมีตอนขี่มอเตอร์ไซค์ก็สนุกดี
โหด ใช่ต้องไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ยูมิซึ่งยูมิ
ซึ่ง ไม่
นานๆขับทีมากๆน่ากลัว
คือเป็นเทปที่
รับประกัน
<laughs> เป็นเทปที่โหดมากๆเลยค่ะก็ขอให้เพื่อนๆไปติดตามชมกันในเทปที่9นะคะ
ใช่ค่ะ
และนี่ หลังจากที่เราผ่านกันมาถึง10เทปเลยทีเดียวนะคะแล้วก็แบบผ่านประสบการณ์ได้ประสบการณ์มีทั้งทุกข์ทั้งสุขนะคะแบบว่าประสบการณ์ดีๆแล้วก็ไม่ดีร่วมๆกันมาแล้วก็แบบทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างแล้วก็แบบออกไอเดียนำเสนอนะคะก็เหนื่อยด้วยกันมาฉะนั้นก็แบบมีความเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในทางที่ดีขึ้นแบบเราได้พัฒนาแบบทักษะต่างๆเลยเนอะใช่ปะในช่วงแรกๆพิมพ์เล่าหน่อยว่าแบบช่วงแรกเราเป็นไงกันบ้างเนี่ย
ใช่แล้ว ใช่
ตอนแรกเทปแรกเลยเราไปยืนกันหน้าตึก Dome อะเนาะใส่เสื้อยืดแล้วก็ยืนอยู่กลางแดด
ใช่ ใช่แล้วก็แบบ
ใช่ แล้วแบบแดดร้อนมากแล้วก็ถ่ายกันหลายเทคมากเพราะ
ใช่ แล้ว high tone มากเป็นเสียงแบบสตรอเบอรี่สวัสดีค่ะและนี่คือรายการถ้ำมองอะไรทูยูคุณอาจจะคุ้นๆกันถ้าไม่คุ้นก็เทปหนึ่งลองไปเปิดกันได้นะคะ
ทุกคนไม่เคยทำ สตรอเบอรี่ชีสเค้ก ใช่ ก็แบบก้าวเทปก็เหมือนกับเห็นการพัฒนาไปเรื่อยๆมา
ใช่ ใช่นี่ก็ถึงเทปนี้ก็ดีขึ้นบ้างไหม
ดีขึ้นบ้างไหม
เห็นไหมไม่รู้ก็ให้ทุกคนตัดสินเองนะคะ
ไม่รู้ ใช่ค่ะแล้วก็นอกจากแบบเราได้พัฒนา skill เรื่องแบบการแบบเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็เหมือนกับได้เจอคนมากมายในการทำงานค่ะไม่ว่าจะเป็นลีดมหาลัยมีอะไรคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น ค่ะ มหาลัยแล้วก็แบบมีทูตนะคะแล้วเราก็แบบ
ใช่ สวยๆหล่อๆทั้งนั้น
ใช่ สวยๆทั้งนั้นตอนนี้นะคะแล้วก็เราก็ได้แบบติดต่อรู้จักการติดต่อการใช้สถานที่ภายในตัวมหาลัยการทำงานแบบเหมือนจำลองว่าในโลกของความเป็นจริงอ่ะเราจะต้องทำงานร่วมกับคนมากมายเพราะว่าคณะเราเนี่ยเป็นเกี่ยวกับการสื่อสารมวลชนถูกไหมฉะนั้นแบบการพูดหรือว่าการติดต่อสัมพันธ์เนี่ยเราก็ต้องแบบใช้ทักษะหรือว่าใช้ภาษาที่เป็นทางการมากขึ้นแบบไม่ใช่แบบเหมือนกับพูดกับเพื่อนด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแบบฉะนั้นเวลาเราได้ทำรายการเนี้ยมันก็เหมือนกับทำให้เราแบบโตขึ้นแล้วก็แบบได้เรียนรู้ที่จะใช้ภาษาการติดต่อกับคนการใช้ภาษา
ใช่ อืม ใช่ใช่
สถานที่แล้วก็แบบเอกสารที่เราจะต้องใช้ในการแบบขอสถานที่หรืออะไร
แบบก็ทำให้รู้เนาะว่าแบบเวลาจะไปถ่ายทำหรือทำอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปขออนุญาตเขาก่อนหรือว่าแบบมันก็มีขั้นตอนมีระเบียบการของมัน
มันก็ ใช่ ใช่แล้วก็แบบอย่างพิธีกรเนี่ยพี่เอิงกับหญิงเนี่ยก็จะแบบเก่งใช่ไหมมีแบบทักษะในการพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นพิธีกรของโฟกมาแล้วก็เราก็ได้เรียนรู้จากเจเอิงกับเจหญิงว่าแบบเหมือนกับว่าเวลาเราจะพูดเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างแบบการแบบการแสดงออกอย่างเป็นธรรมชาติเนี่ยทำยังไงมันก็ต้องอาศัยระยะเวลาแล้วก็ประสบการณ์ซึ่งเราก็แบบพัฒนากันมาถึง10เทปเลยทีเดียวดังนั้นเราก็ต้องแบบลองไปดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ
ใช่แล้ว แล้วมาถึงพิมพ์บ้างเนาะสำหรับพิมพ์เนี่ยเป็นไงบ้างได้อะไรจากการทำรายการครั้งนี้บ้างคะ
เราว่าเราคงได้ทำงานกับเพื่อนมากขึ้นเพราะว่าอย่างปกติเนี่ยจะไม่ได้อยู่หอ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้เจอเพื่อนเท่าไหร่แต่ว่ามาทำตรงนี้ก็เลยทำให้ได้ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนมากขึ้น
ใช่ก็เหมือนเป็นกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งเนาะหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยไม่มีอะไรทำก็มาถ่ายรายการกัน
ใช่ก็เป็น เรียนชิล
บางทีก็ยังไม่
สนุกส
skill สูง
เลิก
นาน
อะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับเรา
ใช่ ใช่
ก็ค่ะแล้วก็รายการถ้ำมองของเราใช่ไหมก็ดำเนินมาถึง10เทปเทปนี้ก็เป็นเทปที่เราได้มาพูดคุยกันเกี่ยวกับความประทับใจแนะนำพิธีกรแล้วก็มีความให้เห็นให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเราทั้ง5คน
อืม ใช่เรื่อง ใช่กระบวนการทำงานอะไรอย่างนี้
ใช่ ต่างๆแล้วก็สุดท้ายนี้ใช่ไหมเราก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะแล้วก็พวกช่างไฟไม่ว่าจะเป็นคนที่เพื่อนๆภายในคณะเพื่อนๆเรา JC52 ที่มาแบบช่วยถือไฟถือ prop มาร้องเพลงด้วยกันนะคะมาแบบ
ใช่ มาแบบมาถ่ายรูปให้เนาะเออ
เป็น คนขับรถให้หรืออะไรอย่างงี้ก็หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นแล้วก็
ใช่
ขอขอบคุณรุ่นพี่นะคะปีต่างๆที่แบบว่าดำเนินรายการ Dome Channel ของเรามาเพื่อที่จะแบบว่าสืบสานให้น้องๆเนี่ยได้แบบมีพื้นที่แบบในการทำกิจกรรมต่างๆเพื่อให้น้องๆเนี่ยได้พัฒนาทักษะของตนเองไปในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ต้องขอขอบคุณแบบ
รุ่นน้อง
รุ่นเพื่อนๆแล้วก็ประธาน Dome Channel หรือว่าทุกคนที่แบบมีส่วนเกี่ยวข้องกับรายการของเราแล้วก็แบบทำให้ Dome Channel อยู่มาถึงทุกวันนี้
แล้วก็มีน้องๆด้วยเนาะ
ใช่
ใช่
น้องๆด้วยที่มา
น้องๆก็ได้มาช่วย
น้อง
ช่วยกัน
เราทำสกู๊ปใช่กับลืมไป
ๆใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือท่านผู้ชมทุกคนนะคะที่ได้ติดตามรายการถ้ำมอง
ใช่
along tu ของเรามาตลอดเลย 9 เทป
ใช่
10 เทปนี้ก็ได้ความรู้กันไปนิดหน่อยแล้วก็
ขอบคุณตากล้องไหมตากล้อง
ตากล้องด้วยแล้วก็
ตากล้องด้วยที่ขาดไม่ได้เลย
ที่ขาดไม่ได้ก็คือคนนี้เลยค่ะ
ที่ให้เรา ทำทุกอย่างคือคนนี้เลยค่ะ
คนนี้นะคะคือ
ใช่
อัสมีรานะคะก็คือ
เย่
ท่านผู้ชมอาจจำได้คือเทปหนึ่งนี่ก็คือ
กัปตันอัส
กับตัน
กัปตันอัส
มา
อัสมานี่คือที่มานะคะ
มานะคะ ใช่ นี่คือกัปตันอัสมาของเรา
ใช่แล้ว อ่ะ
คือก็ต้องขอขอบคุณนะคะคุณประดิวที่แบบเหมือนกับให้โอกาสแล้วก็แบบช่วยเหลือพวกเราให้พวกเราได้แบบทำงานได้ร่วมกันอย่างเงี้ยคุณประดิวก็
ใช่แล้ว
น่ารักมากค่ะ
โปรดิวอยากจะฝากอะไรบ้างไหมคะไม่เคยได้พูดเลยวันนี้แหละ
ประดิว
ก็ วันนี้ก็แบบว่าได้ออกมาหน้ากล้องเนอะแล้วก็แบบว่าก็อยากจะพูดว่าการทำงานทั้งหมดแบบ10เทปที่ผ่านมาอะไรเงี้ย พวกเราก็แบบเหนื่อยบ้าง เหนื่อยบ้างสนุกบ้างมีความสุขบ้างก็มีการแบบตะขุกตะขักอะไรเงี้ยแบบก็แบบมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดีเนาะถึงแม้แบบจะแบบผ่านแต่ก็ผ่านมาได้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมาก ๆ ที่แบบว่าเราเลือกมาเป็นพิธีกรก็คือแบบ มีความสุขจริงๆแล้วก็ทั้ง5คนนี้แบบว่า ทำให้เราแบบสมหวังเพราะเราก็อยากจะทำแบบรายการสักรายการหนึ่งถ้าขาดแบบพิธีกรทั้ง5คน ที่แบบว่าเป็นองค์ประกอบในรายการนี้นะ มันก็จะแบบว่าไม่สามารถเป็นรายการออกมาแบบนี้ได้
Yeah คุณโป
แย่ พูดมาดีเลยอ่ะ
ซึ้งมากซึ้งมาก
ก็เป็นความประทับใจจริงๆอ่ะ
ฝากเลย
สุดท้ายนี้รายการถ้ำมองของเราก็ต้องลาไปก่อนแล้วก็
อ่า ใช่
จะขอฝากสโลแกนรายการของเราด้วยท่าต่อไปนี้คือรายการ และนี่คือรายการถ้ำมอง along tu ค่ะ ลาก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย มึงต้องตัดต่ออีกจบเลยอะ
และนี่จบ
ตัดต่อไม่ยาก
อยากกินซูชิมากเลยอ่ะ
thank you มาก ไปปิดโปรเลี้ยงเหล้า
2
สาระสุดๆ มีขอจังเลย
คือว่าวันนี้มันมีรายการมานำเสนอให้กันคือว่าเรา แบบว่ามาอยู่ด้วยกันอยู่กันไปไปถึงไหนถึงกัน ปี2 ปี3 ปี4 ปี 4 ปีเราจะมีกันอย่างนี้ได้ไหมได้รู้จักเธอเป็นเธอเรื่อยไปขอให้ลองรับไว้พิจารณา ดูเธอมีเรื่องราวเต็มไปหมดฉันได้ไปหา แปลกสุดๆอยากจะไปซอกแซกให้หยุดและฉัน อยากเห็นเธอทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำ อยากติดตามดูเธอจัง
ดูจังเลยอ่ะ
มันดีที่เราอยู่ด้วยกันมันดีเรากับฝัน จะดูทั้งมองลองที่อยู่ไหม
2 ปี 3 ปี 4 ปีขอ4 ปีขอ10 ปี กันอย่างนี้ได้ไหมได้จับเธอเป็นเธอเรื่อยไป ขอให้ลองรับไว้พิจารณา รู้เธอมีเรื่องราวเต็มไปหมด S C N G เสียวแบบฟุดฟุดที่ฉันมันชมรมไหนสุดสุดฉัน ฉัน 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 ฉันอยากเห็นเธอทุกวันเช้าสายบ่ายค่ำอยากติดตามดูเธอจัง มันดีที่เราอยู่ด้วยกัน มันดีเอาแต่ฝัน
นี่ก็ฝันเลยนะ
จะดูธรรมาลองที่อยู่ไหม
ดูไหมอ่ะ
ลองดูธรรมาลองที่อยู่นะ
ดูหน่อยนะ ดูหน่อยนะ
มันดีจริงๆนะ
จริงๆอ่ะดูนะ
ปิดกล้องปิดกล้องปิดกล้อง
ครับ